อธิบายการใช้งานเบื้องต้น Suzuki Swift นะครับ ก่อนดูวิธีใช้งานเบื้องต้นเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ คันนี้เป็น Swift GL Next นะครับ แล้วก็ wrap สติกเกอร์เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ เบอร์ 11 เพิ่มไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ล้อแม็กนะครับ เป็นแบบคลาสสิกครับ wrap เป็น two-tone นะหลังคาดำ ตัวรถสีเขียวมิ้นท์นะครับ สวยงามเลยนะครับ คันนี้ เดี๋ยวพาชม ภายในนะครับ อันนี้ใส่ครีบฉลามด้วย รุ่นนี้จะมีกุญแจให้2ดอกนะครับ จะเป็นกุญแจ รีโมทแต่ว่าสามารถเป็น keyless ได้นะครับ กรณีถ้าเกิด ถ่านรีโมทหมด เราสามารถถอด ตรงนี้นะครับ เป็นกุญแจนะครับ เอามาไขตรงนี้ได้นะครับ วิธีถอด ปกติถ้าเกิดเรากด รีโมทนะกดล็อก กด1ครั้งไฟกระพริบนะครับ อันนี้ล็อกรถเรียบร้อยนะครับ กดล็อกเรากด1ครั้ง ถ้าเกิดเรากด1ครั้งจะเปิดเฉพาะบานคนขับนะครับ บานคนขับบานเดียวนะครับ บานอื่นจะยังไม่เปิดนะครับ วิธีที่เราจะเปิดทุกบานเรากด2ครั้งนะครับกดปลดล็อก2ครั้ง กด2ครั้งประตูทั้งหมดจะเปิดนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ safety นะครับ เราจะกดที่รีโมทก็ได้ หรือเราจะกดที่สวิตช์ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ลองกดดูนะครับ ล็อกนะครับ กด2ครั้ง2ครั้งคือเปิดทุกบานนะครับ ดูภายในนะครับ เข้ามาในรถนะครับ เข้ามาในรถ ถ้าเกิดเรากดสวิตช์1ครั้งนะครับ มันจะเป็น ATC นะครับ ตัวนี้วิทยุจะใช้งานได้ นะครับ แต่ว่าไฟระบบไฟอย่างอื่นยังใช้งานไม่ได้นะครับ หน้าต่างยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องกดอีกครั้งหนึ่ง กด push start อีกครั้ง นี่จะเป็นไฟทั้งระบบ นะเปิดไฟทั้งระบบ พวกหน้าต่างอะไรจะใช้งานได้ วิทยุใช้งานได้ นะลอง test หน้าต่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับกระจกมองข้างนะ เราเลือกบิดซ้ายขวาบิด แล้วก็ปรับนะครับ ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้เลย นะ ใช้โยกเอานะครับ ถ้าเกิดจะเป็นด้านซ้ายแล้วก็บิดไปซ้ายแล้วก็โยกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มพับกระจกนะครับเวลากดปุ๊บกระจกก็จะพับ เรากดอีกทีนึง กระจกก็จะเปิดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะล็อกประตู เรากดปลดล็อกตรงนี้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นล็อกกระจกนะครับ ฟิล์มเพิ่งติดใหม่นะ รอให้ฟิล์มเซ็ตตัวประมาณ3วันนะครับ ขึ้นลงได้แต่อย่าเพิ่งลงสุดนะครับ ขึ้นลงได้แต่อย่าเพิ่งลงสุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น มาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น สวิตช์ไฟตัดหมอกที่เราเปิดเพิ่มติดตั้งเพิ่มนะครับ ไฟตัดหมอกปิดเปิดตรงนี้นะครับ ต้องเปิดไฟหน้าก่อน เปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็ปิดเปิดตรงนี้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นระบบ idling stop นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบช่วยประหยัดน้ำมัน เวลาเราขับรถมาแล้วก็จอดหยุดนิ่ง เครื่องยนต์จะดับแล้วก็สตาร์ทเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นระบบควบคุมการทรงตัวของรถนะ ตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติ เวลารถเสียการทรงตัวระบบเขาจะทำงานอัตโนมัตินะครับ แต่เราสามารถปิดเปิดได้นะครับ เราจะปิดกรณีที่รถติดหลุมต้องการให้ ล้อหมุนฟรีได้นะครับ วิธีปิดเปิดคือกดค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ กดค้าง 5 วินาทีครับ มันจะมีสัญลักษณ์เด้งขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่าปิดระบบนี้ ปกติระบบนี้จะเปิดไว้ตลอดนะ เปิดแล้วก็กด ตัวนี้ก็เป็นเปิดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาด้านนี้จะเป็น สวิตช์ควบคุมไฟเลี้ยวนะครับ ดันขึ้นนิดนึง มันจะกระพริบ3ครั้งแล้วก็หยุดนะครับ ถ้าเกิดเราตีไฟเลี้ยวไปเลยก็ดันขึ้นเลยนะครับ แล้วก็วงแหวนตัวนี้บิด1ครั้ง จะเป็นไฟหรี่นะครับ เปิดอีกครั้งเป็นไฟหน้า ด้านนี้จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยครับ ด้านขวาจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะ ดันก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนหน้า ตัวนี้สามารถปรับ speed ได้นะครับ เร็วช้า คือแล้วแต่ลักษณะฝนนะครับ ส่วนตัววงแหวนตัวนอกจะเป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ นี่บิดปุ๊บที่ปัดน้ำฝนด้านหลังทำงานนะครับ ถ้าเกิดเราบิดอีกทีนึงมันจะเป็นฉีดน้ำนะครับเป็นฉีดน้ำล้างกระจก ส่วนถ้าเกิด เรากระดกขึ้นก็จะเป็นฉีดน้ำล้างกระจกด้านหน้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉิน แล้วก็มาเป็นวิทยุนะ วิทยุจะมีคู่มือการใช้ให้แยกให้เล่มหนึ่งเลยครับ สามารถศึกษาได้นะ ปิดเปิด กด ได้เลยนะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ได้นะครับ ปิดก็กดค้างนะครับ ส่วนชุดล่างจะเป็นชุดของแอร์นะครับ แอร์จะเป็นระบบ auto นะ เราสามารถกด auto ได้ ทุกอย่างจะขึ้นหน้าปัดนี้นะครับ โหมดเราสามารถเลือกได้ กดโหมดจะเป็นเป่าที่เท้าด้วย เท้าอย่างเดียว เท้ากับไล่ฝ้านะ อันนี้เป็นโหมดนะครับ ส่วนตัวด้านล่างจะเป็น ภายนอกเข้ามานะครับ สัญลักษณ์จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ปกติต้องอยู่อย่างนี้นะครับ แอร์วนอยู่ภายในรถ Off ก็คือตัวนี้ ปิดแอร์ตรงนี้นะครับ ส่วน AC ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมือไปโดนมันก็จะมีแต่พัดลมอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยาแอร์นะครับ ด้านขวามือจะเป็น speed พัดลมครับ ด้านซ้ายจะเป็นอุณหภูมินะครับด้านซ้ายจะเป็นอุณหภูมิ ทุกอย่างจะขึ้นที่หน้าจอนะครับ off ก็กด off ได้เลย ด้านล่างจะเป็น USB AUX นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์นะ ตัวนี้สามารถ ซื้ออะแดปเตอร์มาแปลงชาร์จแบตได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ปกติก็จะบีบแล้วก็ เปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็มีปุ่มตรงนิ้วโป้งนะฮะ สามารถกด เวลาเรากดตรงเนี้ยมันเป็นปุ่ม overdrive นะ กดปุ๊บมันจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว S นะครับ ตัว S ตัวนี้นะครับ เราสามารถปิดเปิดได้นะครับ ปิดเปิดเราจะใช้กรณีเร่งแซงนะครับ เวลาเราขับมาเร็วๆ เราจะแซงเนี่ยเราก็เปิด overdrive พอแซงเสร็จเราก็ดับ ตัวนี้จะใช้ 2 กรณีคือเร่งแซงกับ engine brake นะ ช่วยเบรกฉุกเฉิน สามารถเวลาเรามาเร็วๆก่อนที่เราจะเบรกนะ เราสามารถกดปล่อยกดปล่อยตรงนี้นะครับ มันจะทำให้ เครื่องยนต์ช่วยในการเบรกนะทำให้เราประหยัดค่าเบรกแล้วก็การเบรกรถจะเสถียรมากขึ้นนะครับ เกียร์นะครับ P ก็เป็นจอดนะ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D คือขับปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะขึ้นลงทางชันเราใช้ L นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ปุ่ม shift lock จะใช้กรณีเราจอดรถขวางนะ ต้องการให้เข็นได้ เราก็สามารถกด ตัว shift lock นี่นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนเกียร์ มาที่ N เพื่อให้คนเข็นรถได้นะครับ ภายในรถก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่เปิดฝาน้ำมันนะครับ จะเป็นด้านนี้นะครับ เปิดฝาน้ำมัน ตัวนี้น้ำมันมันจะรองรับ E20 91 95 สามารถเติมผสมกันได้นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้า เปิดตัวนี้นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าเลื่อนหน้าหลังปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนจะปรับสูงต่ำกดตรงนี้นะ จะเป็นแบบกด ปั๊มนะเนี่ย มันจะ ขึ้นเราก็ปั๊มขึ้นนะครับ ลงแล้วก็กดลงนะใช้อันเดียวกัน พนักพิงจะเป็นตัวนี้นะครับ ปรับพนักพิง มาดูเครื่องมือท้ายรถนะครับ เปิดรถเปิดตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม ปิดเปิดตรงนี้นะครับ เราสามารถล็อกหรือปลดล็อกตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เครื่องมือด้าน ขวามือนะครับ จะเป็นที่เก็บแม่แรงนะครับ ปลดตรงนี้นะครับ จะมีแม่แรงเก็บอยู่นะครับ แล้วก็ รถรุ่นนี้ อันนี้ใส่ ถาดท้ายให้นะครับ เปิดดู อุปกรณ์นะครับ จะมีปั๊มลมมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมนะ สามารถเสียบช่องเสียบไฟได้เลยนะ เป็นปั๊มลมสามารถเติมจักรยานมอเตอร์ไซค์อะไรได้เลยนะ เป็นปั๊มลม แล้วก็มีน้ำยาอุดรอยรั่วให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินนะ เวลา รถยางแบนเนี่ยเราสามารถเติมน้ำยาเข้าไปในล้อ วิ่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดล้อ ตัวนี้ก็เป็นชุดถอดล้อชุดลากรถให้นะครับ เครื่องมือจะประจำรถจะมีอยู่เท่านี้นะครับ ช่องเติมน้ำมันจะอยู่ด้านท้ายซ้ายมือนะครับ ตัวนี้จะรองรับ E20 นะครับ แต่เราสามารถเติมแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 E20 นะครับ เติมผสมกันได้นะครับ มาดูฝากระโปรงหน้านะครับ วิธีเปิดฝากระโปรงหน้านะครับสลักจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเปิดฝากระโปรงหน้าใช้โยกตัวนี้นะครับ โยกตัวนี้แล้วก็ ที่เกี่ยวเอาที่เกี่ยวมาเกี่ยวแล้วก็ค้ำตรงนี้นะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นเราเช็คของเหลวนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกจะเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำล้างกระจกนะฮะเราสามารถเติมน้ำเปล่าได้เลย น้ำมันเครื่องจะดูตรงนี้นะครับ น้ำมันเครื่อง นะครับ น้ำมันเกียร์จะเป็นสีส้มนี่นะครับ น้ำมันเกียร์ นะครับ อันนี้ช่างเขาเช็คไว้ให้แล้วนะครับ ลูกค้าจะเช็คครั้งแรกที่1,000 กิโลแรกหรือ 1 เดือนฮะ เช็คความสมบูรณ์ของเครื่องไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลหรือ 6 เดือน ฉะนั้นปีหนึ่งเราจะเข้าศูนย์แค่2ครั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะ อันนี้ก็2 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะครับ ใช้งานง่ายครับ วิธีปิดฝากระโปรงนะครับ ปิดฝากระโปรงแล้วก็จะทิ้งน้ำหนักให้ฝากระโปรงลงไปเลยนะครับ เขาก็จะลงล็อกเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้น Suzuki Swift นะครับ